สวัสดีครับนะครับโจ๊กโซเชียลนะฮะ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ไม่มีบิลลี่ไม่มีจิ๋วเนาะนะครับ
ครับผมแต่ผมเป็นใครก็ไม่รู้เฮ้ยตอนแรกต้องบอกก่อนว่าผมเป็นใครก็ไม่รู้
<laughs> คืออย่างนี้ครับ
เออ
ท่านนี้นะครับ
ครับผม
ที่นั่งอยู่กับผมเนาะนะครับเป็น
ครับผมครับ
เขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองผมเอง
เฮ้ย เฮ้ยมันมันจะรวยเกินไปนะตัวเงินตัวทองเนี่ยเออ
<laughs> ตัวเงินตัวทองก็คืออย่างนี้ฮะต้องขออภัยพี่จอนด้วยนะครับ
เออเป็นเป็นเป็นเพื่อนร่วมงาน
พี่จอนนะครับพี่จอนเนี่ยเขาเป็น
อ่าเป็นเพื่อนร่วมงานครับ
บอสนะครับเขา
อืม
เป็นสปอนเซอร์ผมเอง
ครับ
นะครับไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างถูกไหมครับพี่
สปอนเซอร์นี่เราไปเชียร์ให้สปอนเซอร์เขาจะรวยเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่สปอนเซอร์เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนโดยเป็นทางการ
<laughs> อ่ะ นะครับ
เออ
วันนี้นะฮะวันนี้ผมก็จริงๆแล้วจะทำคลิปนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ ครับ
เผอิญนะครับวันนี้พี่พี่จอนเนี่ยได้มาส่ง
อืม ครับ ครับครับครับ
วัสดุผมเนาะ มาส่งสินค้า
อ่า ครับ
ที่ร้านหลุมแก้ว
ใช่ครับ
เออผมก็เลยหยิบ
ในนามเจ้าของร้านวัสดุ
อ่านะครับ
ในนามเจ้าของร้านวัสดุ
ถูกต้องครับก็คือ
ไตรวิทย์วัสดุก่อสร้าง
ไตรวิทย์วัสดุก่อสร้าง
ตามถ้าถ้าท่านสนใจก็ ลองไปดูเบอร์โทรดูอะไรตอนหลังหลังหลังคลิปหลังหลังคลิป
อ่าตามนี้เลยตามนี้เลย ผมขึ้นให้เลย
เออหลังคลิปด้วยก็ได้อ่าหลังคลิปก็จะมีอ่าครับ
นะครับคืออย่างนี้ครับ วันนี้พี่จอน วันนี้พี่จอนเขา
อ่า
มาส่งวัสดุผมเนาะนะครับ
ครับครับ
ก็เฮ้ยนู่นนี่นั่นก็ส่งข้างบ้านนี่เองสายงานอยู่ข้างบ้านนะครับผมก็เลย
อืม อ่าครับผม
มาสักนิดนึงเนาะหยิบมานั่งคุยกัน
อืมครับครับครับ enjoy
นะครับอ่ะ
เขาเรียกว่า enjoy
อ่ะนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยพ
อ่าครับผมอ่า ครับผมี่
จอน
ครับ
ทีแล้วเนี่ยเราคบกันมา
อ่า
นานเนาะ
นานมากเลยครับนัดกันเจอกันวันแรกนี่ต่างคนต่างกลัวเลย
<laughs>
<laughs> นัดกัน
เรื่องจริง
เออนัดเจอกันที่ร้านอาหาร
เพื่อนเพลง
ที่เพื่อนเพลงแต่ตอนนี้เป็นตำนานเพื่อนเพลงที่สระบุรีไปแล้ว
ใช่ ใช่
อ่าชาวจังหวัดสระบุรีสระบุรีเนี่ยจะรู้ดีว่าร้านนี้คือร้านอะไรเป็นร้านเพลงเพื่อชีวิตซึ่งตอนนี้เป็นตำนานไปแล้วนั่นเป็นร้านแรกที่เรา
อ่ะ วันที่
นัดเจอกัน
วันที่เราไปกันน่ะ
อ่าครับนัดเจอกัน
เจ้าของร้านนั้นยังอยู่ทุกวันนี้เจ้าของร้านนั้นตายไปแล้วนะ
ใช่ครับแต่ดีที่เราไม่ได้ไปอีก <laughs> ครับผมครับ
ตอนตอนนี้รุ่นลูก <laughs> ตอนนี้รุ่นลูกมาเขาเรียกว่ารุ่นลูกมาบริหารบริหารแทน
ครับ อ่าครับ
นะครับ
ตอนนี้เขาปิดแล้วเขาปิดเป็นตำนานไปแล้วปิดเป็นตำนานไปแล้ว
อ้าวปิดแล้วเหรอ โอ้ยตายแล้ว
แต่เราสองคนตั้งแต่วันนั้นเราก็ยังไม่เป็นตำนานเราจะเรายังเป็น
<laughs> ยังคบกันต่อ
เอออยากเข้ากันต่ออ่าโอเคนั้นตัดประเด็นตรงนั้นไปครับอ่าครับ
ยังคบกันต่อ คืออย่างนี้ครับพี่จอนเราจะสื่อสื่อถึง
อ่าครับอ่าครับ
วันที่ผมรู้จักเขาเนาะ
ครับผม
แล้ว
ความหมายที่ผมพูดนี่คือความมั่นคงของเราเกี่ยวกับการ
อ่ะ
อ่าเนี่ยบริการลูกค้าในในเรื่องการทำบ้าน
ครับ ครับ
อย่างผมบริการลูกค้าในเรื่องเรื่องการ
วัสดุ
วัสดุก่อสร้างเราอยู่ยังไงเราก็ยังอยู่อย่างนั้น
อ่า คืออย่างนี้ครับพี่จอน
เพื่อที่จะให้มั่นใจเราได้
ผมจะพูดตรงๆเลยนะวันนั้นวันนั้นนะพี่นะ
อ่าครับ ครับ
ผมคบกับพี่จอนแรกๆเลยเนาะ
อืม
ส่งวัสดุให้ผมไซส์แรกมั้ง
อืมครับ
น่าจะปีสองพันห้าร้อย เอ่อห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดอะไรประมาณนี้
ครับครับ
นะครับเนาะเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วคราวนี้ เที่ยงคืน
ครับ
พี่จอนโทรมาชวนผมไปกินข้าวนะครับ
ครับผม
ไอ้ผมก็เฮ้ย ด้วยความที่เรายังไม่เขาเรียกว่าไม่ค่อยอ่าสันทัดเกี่ยวเกี่ยวกับวงการกลางคืน
อ่าครับผม
วงการเกี่ยวกับเอ่อย่านสังสรรค์นู่นนี่นั่นร้านอาหารผับบาร์ทั่วไป
ครับ อืม
นะครับ ผมเลยมองพี่จอนเป็นยังไงรู้ป่ะครับ ไอ้คนนี้มันยังไงวะ
หน้ามันใสเกินไปหรือเปล่า
เออหน้าใสด้วยไอ้นี่เป็นเกย์แน่เลยอะไรประมาณนี้
<chuckles> เจ๊ <chuckles>
อันนี้เรื่องจริงผมคิดจริงๆ
ครับ
ผมเลยปลุกหลาน ไอ้ไอ้ไอ้อ้นไอ้อ้นเนี่ย
อืม ครับผม อ่าครับ
ผมเลยปลุกหลานผมมา เอาเอามาเป็นเพื่อนมันกันเถอะ
ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดคือเรา
อืม
ผมคิดว่าผมหลอกไง
อ่าครับ
<laughs> นะครับก็เลยกลัวพี่จอนเฮ้ยทำไมมันนัดกินข้าวกลางคืนวะ
<laughs> อืม
คือเนื่องด้วยมันไม่เกี่ยวหรอกนะว่า
อ่า
คนเราทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย
ใช่ครับ
จะนัดเจอกันกี่โมงกี่ยามก็ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน
อืมเพราะว่าเพราะว่าเราทำทำธุรกิจตรงเนี้ย
เวลาว่าง อ่า
เบื้องต้นตอนตอนช่วงกลางวันอ่ะเราต้องไปดูแลลูกค้า
ครับ
เราจะมีเวลากันก็เหมือนแต่ตอนเนี้ยเรามีเวลาตอนนี้เรา
อ่ะอ่ะ
enjoy กันตอนไหนเนี่ย
สี่ทุ่ม
สองทุ่มกว่าละอ่าสองทุ่มกว่าครับ
สองทุ่มกว่า นะครับ ทีนี้ครับที่แรกผมก็เอ่อตอนแรกจะไม่เปิดบริษัทด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นผู้รับเหมาทั่วไปนี่แหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเวลา
ครับผม
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเขาเนาะคืออย่างนี้ฮะไอเราก็เข้าใจว่าเราต้องคุยแค่กลางวัน
ครับผม ครับ ครับ
นะครับในเรื่องงาน
ใช่ครับ
แต่ครั้นี้พี่จอนโทรหาผมเนี่ยมันห้าทุ่มหรือเที่ยงคืน
ประมาณก่อนก่อนก่อนเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนเพราะว่าร้านเขาปิดประมาณเที่ยงคืนหรือตีสองสมัยนั้นสมัยนั้น
ก่อนเที่ยงคืนนะ <laughs> สมัยนั้น
สมัยนั้นยังไม่มีโควิด
ถูกต้องครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
ไอ้ผมก็เฮ้ย ไอ้คนนี้มันยังไงวะไม่ใช่ละไม่ใช่ละแต่ดูหน้าตาแบบใสๆนะครับหน้าเขาใสหน้าขาวสมัยก่อนนะ
อืมอืม อืมครับครับ ใช่ครับ
หล่อใสเลยนะฮะ
เหมือนตอนนี้ก็ยังพอพอมีพอเหลืออยู่เหลืออยู่โดยเฉพาะ <coughs> หน้าผาก
<laughs> อันนี้เราว่ากันคืออย่างนี้ฮะ
<chuckles> ครับ
ด้วยด้วยความที่ผมกลัวเนาะคือเราเรายัง
ครับผม
ยังไม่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 ซึมซึมเขาเรียกว่า
ครับ
ธุรกิจเรื่องพวกนี้เนาะ
ครับครับครับ
อ่ะหนึ่งเลยเวลาก็ทำธุรกิจก็คุยกันกลางวัน
แต่ครับ
กว่าแกจะว่าง
ครับ
นะครับก็ กลางคืนและเวลาเลิกงานเนาะเขาก็เขาก็อยากจะนัดเราไปคุยเฮ้ยว่าจะเอายังไงกันต่อนะครับงานต่อไปนี้ต้องเป็นยังไงให้ผมนะ
อืม อืม ครับผมครับ ใช่ครับใช่
อะไรเงี้ยเหมือนจะขายของกันเถอะ
อ่าครับ
แต่เราคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเลยชวนหลานไปด้วยอันนี้เรื่องจริงพี่จอน
ครับอ่าครับครับ
ผมไม่เคยบอกพี่มาก่อน
อ่าครับครับ
เออ อันนี้เรื่องจริงนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ครับผม อืม
ก็สิบกว่าปีแล้วครับก็คบกันมานะฮะ
อืม ครับ
มันอาจจะมีนู่นนี่นั่นบ้างเนาะ
อืม
ธุรกิจผมก็อาจจะมีผิดมีพลาดอะไรอย่างนี้
มี มันเป็นมันเป็นกราฟชีวิตครับ
อ่า
คนเราทุกทุกคนอ่ะมันจะเจอปัญหาตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าก็คือตอนที่มันจะมีช่วงตอนแรกเราอยู่ประมาณนี้
ครับ อ่า
เส้นตรงดิ่งแล้วก็ขึ้นไปแบบรูปสามเหลี่ยมเยอะมากแล้วก็จะ ทยอยลงมาแล้วก็อยู่ระดับเดิม
อ่า ครับ
อันนี้คือชีวิตของทุกคนก็
ครับ
ผมก็ที่พี่ผมพูดตรงนี้เพียงแต่ผมจะบอกให้ทุกคนว่า ชีวิตคนเรามันเป็นแบบนี้มันมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้น
ถูกต้องครับ
ตอนที่เราลงอ่ะเราอย่าเพิ่งไปท้อตอนนี้ผมก็ไม่ท้อนะครับผมเพราะว่าผมปัญหาของผมชีวิตของผมตอนเนี้ยสารพัดปัญหาเหมือนกันก็คล้ายๆกับทุกคนยิ่งเศรษฐกิจของเราปัจจุบันนี้ก็ยิ่งเป็นแบบนี้ด้วย
อ่า อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ทุกคนอ่ะมีกำลังใจสู้ต่อ
อ่า
อ่าผมก็สู้ต่อเนี่ยคุณหนึ่งก็สู้ต่อตอนนี้ครับอ่าครับครับครับ
ครับผม คืออย่างนี้ครับ
ครับ
มัน ในเมื่อพี่จอนเปิดมาอย่างนี้แล้วเนาะนะฮะ
ครับครับ
คือชีวิตคนเราอย่างผมเนี่ยผู้รับเหมาก่อสร้างเนาะ
อืมอืม ครับ
เวลามันขึ้นมันก็ขึ้นนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนฝูงเยอะแยะอันนี้เราเราไม่ได้ว่าใครเราไม่ว่าใคร
ใช่อ่าอ่าใช่ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใคร
เราไม่ว่าใครนะครับคราวนี้
พูดพูดทั่วไป
เอาตรงๆเลยครับเวลาเวลาขึ้นน่ะผมอยากให้ทุกคน
ครับ
เอาผมเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวในที่ตอบผมต้องไปคุยเรื่องนี้นะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าช่องผมในตอบเนี่ยผมเกี่ยวกับสอน
ครับ
สอนงานสอนนู่นนี่นั่นถึงผมไม่เก่งแต่หลายๆท่านเขาเชื่อผม
ครับ ครับ ครับครับ
เนาะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นความจริง
ครับผมครับ
นะฮะเกี่ยวกับงาน เพราะฉะนั้นนะครับใน
ครับ
YouTube เนี่ยผมก็อยากจะ จริงๆเนี่ยวันนี้วันนี้ผมนัดไอ้จิ๋วอะนะครับจะคุยกันเรื่องเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อ่ะสืบประวัติมันว่าเป็นมายังไงจิ๋วมายังไงถึงมาอยู่ในวงการบิลลี่มายังไง
ครับ ครับ
คลิปเนี้ยมันจะต้องถามผมบ้างแหละว่าเอ๊ะแล้วผมเป็นมายังไงถึงมาอยู่
ครับ อ่าฮะ
เกี่ยวกับด้านก่อสร้าง
ครับผม
ก็ตั้งใจที่จะคุยแล้วแหละเพียงแต่ว่าวันนี้จิ๋วบิลลี่เขาติดงาน
อืม ครับผม
นะครับพรุ่งนี้ก็ติดงานอีกวันหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
โอกาส
วันนี้โอกาสดีได้เจอกัน
ไม่ได้ยากนักไม่ได้ยากเลยเอ้ยมามาหาไม่ได้ได้ง่ายเลย
อ่า ไม่ได้ง่ายเลย
ที่จะต้องมาเจอกับพี่จอนนะฮะเพราะพี่จอนหนึ่งเลย
ครับผมระดับระดับบิ๊กบอส
ถูกต้องครับพี่จอนหนึ่งเลยเขาขายวัสดุก่อสร้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีงานประจำ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นในเวลางานเนี่ยมันมันไม่มันไม่จอยไม่ตรงกัน
อืม ไม่ balance ไม่ไม่ค่อย balance ไม่ค่อยตรงกันครับ
ไม่ตรงกัน อ่านะครับ
แล้ววันหยุดผมก็ยิ่งยิ่งหายากเลยที่จะมาให้ตรงกับอ่าบ้านที่ดี
อ่า อ่า
ครับผม
นะครับคืองี้ฮะพี่จอนเคยเตือนผมหลายคลิปมากนะครับหลาย
อ่า ครับ ครับ
เขาเรียกว่าไม่ใช่หลายคลิปเลย
หลายหลายครั้ง
หลายครั้งบ้าง
ที่ผ่านมาครับ
นะครับเกี่ยวกับที่เรา
การใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตการวางตัวนะครับ
ครับครับ
คือหนึ่งเลยเนี่ยผมบอกตรงเลยพี่เนาะที่ผ่านมาผมพลาดผมบอกว่าพลาด
ครับครับ
นะฮะคือ
ครับ
อะไรที่เราได้มาง่ายๆ
ใช่
นะครับช่วงมันขึ้นนะครับ
อืมจะไปง่าย
พี่จอน เอ่อเขาเรียกว่า หลักแปด หลักแปด นะครับแปดหลักพูดง่ายแปดหลักที่
ครับผม
แต่แต่ละช่วงนี้เงินเข้ามาผมอย่างเมื่อ เอาง่ายๆเลยทำไมผมสร้างบ้านด้วยสิในห้าเดือนนะจากผมไม่มีอะไร
ครับ
บ้านผมสามล้านกว่าบาทเนาะไหนยักที่อีกนะนู่นนี่
ครับ
ผมสามารถสร้างเงินสดได้นะครับ
ครับครับ
คือเงินมันเข้ามาคือหลักแปด
ครับ
แปดหลักเออ
อืม
นะครับ
อืม
เพราะช่วงนั้นนะพี่จอนก็ดูดีอยู่ว่าเฮ้ยงานเราบูม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะครับ เอาพูดง่ายๆเกือบห้าสิบล้านที่เงินเข้ามานู่นนี่นั่น
อืม
เอ่อสรรพากร ไม่มองนะครับ ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวเรื่องนี้คือเงินผมผมไม่ได้รับรับเอาเงินมาเข้าบัญชีเอาเงินสดกองไว้เนาะณตอนนั้น
อืม ใช่อ่าครับครับ
อ่า นะครับอันนี้หลีกเขาเรียกว่า <laughs> เราไม่เกี่ยวกับสรรพากรนะครับคือพูดง่ายๆว่าเงินมาแต่ว่ามันไม่ได้อยู่เขาเรียกว่าเงินเข้ามาปั๊บ
อืม ไม่ได้อยู่กับเราโดยตรง
ไม่ได้อยู่กับเราตรงนะครับผมรับรับเงินมา
มันเป็นแค่ทางผ่านครับ
อ่ะไม่ใช่ทางผ่านดิพี่ <laughs> เดี๋ยวก็ถามว่าเราค้ายา
อ่า เอา
อ่ะเงินเข้ามา
อันนี้ขำๆเฉยๆมีมีมีแทรกบ้างแทรกตลกเฉยๆครับ <chuckles> อ่าครับ
อ่า อ่าคือมันไม่นิ่งนะครับเงินเข้ามาจริง
อ่าครับ
สองปีนั้นเงินเข้าผมก็นั่นแหละหลักหลักสิบหลักสิบล้านแล้วแหละแต่ว่า
ครับ ครับ
อันนี้แล้วกันเดี๋ยวเขาจะมาย้อนหลังผมไม่เป็นไร
อืม
คือเงี้ยพอเงินเข้ามาแล้วเราก็สามารถที่จะไปซื้อของไปซื้อที่ซื้อทางซื้อที่เราอยากได้อะไรด้วยความที่เราเคย
ครับ
ไม่เคยมีมาพ
ครับ
ี่จอน
ครับ
อันนี้ผมจะเขาเรียกว่าผมไม่ได้สอนนะครับผมอยากให้ดูผมเนี่ยเป็นบทเรียนเนาะ
ครับ ครับ
คือเราไม่เคยมีอะไรพวกนี้มา
ครับ
จู่ๆมีมานะครับ
อืม
นะเงินระดับนั้นเนาะ
ครับ
สร้างบ้านได้ซื้อรถได้ซื้อ
อืม
คือซื้อความสุขทุกอย่างนะครับ
ครับ
แต่
ปัจจุบัน
ไม่ใช่พี่คือไอ้ความสุขที่เราซื้อมาเนี่ยคือเราใช้เงินซื้อเนาะ
อ่า
เพื่อนดีอะไรก็ดี
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ว่าเพื่อนนะว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับเพียงแต่ว่าผม
ครับอืม ครับครับ
<coughs> ให้ดูคลิปนี้เป็นเขาเรียกวิทยาทาน
ครับวิทยาทาน
ถูกไหม วิทยาทานอ่ะก็ดูแล้วก็เอานี้ไปปรับปรุงใช้กันแล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
คือเราพลาดนะครับเราพลาดเป็นหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าชีวิตถ้าเราใช้ชีวิตแบบประมาทก็
อ่า
มันก็จะมีเรื่องที่ว่าแบบเรามาเสียใจทีหลังเป็นบางเรื่อง
ครับ ครับ
ครับคิดว่าทุกคนก็คงเคยจะเคยจะมีอยู่
อ่า
ครับ
ทีนี้พี่
ครับ
ในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยเวลาเรา เขาเรียกว่าเครดิต
ครับเครดิตดี
มันดี อ่าในด้านความเป็นจริงเลยนะ
ครับ ครับผม
คราวเนี้ย มันก็เข้ามาหมดอ่ะคุณจะเอาเงินเท่าไหร่
อืม อืม
คุณต้องการบัตรเครดิตเท่าไหร่
ครับ
คุณต้องการรถยี่ห้อไหนคุณต้องการอะไรมันเข้ามาหมด
ใช่ครับ
อ่ะพอเข้ามาไอ้ด้วยความที่เราแบบเอา คือเราเข้าใจแค่ว่าเราต้องหาเงินได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นะครับเราต้องหาเงินได้แล้วผมคิดแค่นี้เลยนะฮะ
ครับครับครับ
ก็รับได้หมดเลยใครเสนออะไรมาผมรับหมดเลย
ครับ ครับ
สุดท้ายมันก็ เงินหลักสิบล้าน
ครับ
นะครับ ที่เป็นหนี้เป็นสิน
<chuckles>
นะฮะ
ใช่
อันนี้ผมยอมรับนะครับแต่ว่า เราไม่ท้อพี่
ใช่ครับไม่ท้อก็เหมือนที่เราเกริ่นตอนแรกอ่าครับ
เราไม่ท้อนะเรา ใช่เป็นหนี้ได้เราต้องใช้ได้เนาะแต่ว่าการที่เราใช้หนี้เนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับก็ต้องเห็นใจก็ต้องเห็นใจเราบ้างในบางเรื่อง
นะครับ อ่า ผมนึกถึงหัวอกเพื่อนผมเลย
ครับ ครับผม
ตลกทีโพตะกระบุ๋มเชิญยิ้มนะครับโดยที่เขามี
ครับ อืม
ปัญหาแบบนี้ผมเคย เอ่อคุยกับเพื่อนนะครับคุยกับน้องคุยกับตะกระบุ๋มว่า
ครับ ครับ ครับ
ให้กำลังใจ
ครับ
ชีวิตคนเรามันล้มได้เนาะ
ครับผม
มันก็สามารถที่จะขึ้นมาได้
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ยังไงก็ยังไงก็ได้เราเรา
ถูกต้อง พี่จอนดูผมเป็นอย่างนี้นะพี่นะ
เราต้องคืนมาได้ครับ
มันมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ยดวงผมนะมันมาแบบเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็นิ่งๆแล้วก็ลง
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
คือผมก็อยากให้มึงจะขึ้นก็ขึ้นไปเลย
อืมครับ
คือดวงผมเป็นแบบนี้พี่
ครับ
ตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยระดับสิบกว่าปีเนี่ยมันมีหลายช่วงเวลา
ใช่ครับ
ที่เห็นผมใช่ไหมในงานการเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับครับ ครับครับ
ก็ว่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตแล้วก็
ครับ
การใช้เงิน <laughs> นะครับ
<chuckles> สำคัญสุด
มันไม่สวยหรูเนาะ
ครับ
มันไม่สวยหรูเลยนะครับทุกวันนี้ผมก็ อ่ะไม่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 บอกก่อนดีกว่าผมยอมรับสถานการณ์ของตัวเอง
ครับ
เนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน
อ่า
ก็เข้ามางานเข้ามาปกติ
ครับ
นะครับแต่เราใช้เราบริหาร
ครับครับ
ส่วนนี้ไปนี่ส่วนนั้นไปนั่นนะพี่เนาะ
ครับครับครับ
อ่ะอันนี้เราไม่ว่ากัน
ครับ
อ่ะอย่าลืมนะครับเข้าตัวพี่จอนดีกว่า
ครับ
พี่จอน
ครับ
งานหลักของพี่อะไรยังไงก่อนที่จะมาขายวัสดุ
อ๋อก็คือผมเป็นเจ้าหน้าที่ประจำอยู่โรงงานโรงงานผลิตอ่ากระเบื้องหลังคาตาเพชร
ตาเพชรนะครับอ่ะ
ครับผมอยู่ที่อยู่ที่แก่งคอยเป็นโรงงานอยู่ครับครับ
ถูกต้องครับ หลายๆท่านนะครับลูกค้าหลายๆคนเนาะที่ผมคุยนะครับว่า
ครับ ครับผม
ผมมีเพื่อนขายวัสดุผมไม่ขายตรงนี้นี่ผมจะผมจะเชียร์แบบนี้
ครับ ครับ ครับผม
ผมเลยเชียร์ให้ลูกค้าแบบว่า
ครับผมอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องก็ดีนู่นนี่นั่นก็ดี
อ่าอ่าครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ไปตาเพชร
ครับ ครับผม
นี่แหละครับที่มาที่ผมต้อง
มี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 ตัวตนจริงครับมีตัวตนจริงครับไม่ได้
<laughs> นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โม้นะยืมคำเขาพูดก่อนแล้วกัน
อ่า หรือหรือว่าหลายๆท่านที่คล้ายๆว่าไม่ได้จ้างผมสร้างเนาะ
ครับผม อ่า ครับผม
ลูกค้าหรือว่าจะเป็นผู้รับเหมาก็ดีมารับงานต้องการหาวัสดุ
ครับ ครับผม
อ่ะนะครับมันจะไม่ต้องมาคุยกับผมได้เลย
อืม
ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องผ่านผมนะพี่จอนได้เลยนะครับก็
ครับผม ก็ปรึกษากันได้ครับปรึกษากันได้
ครับครับแต่ว่า
อ่า
ผมบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าผมมีเพื่อน
ครับ ครับผม
วัสดุดีมีมาตรฐานราคาถูก
ครับครับผม
ผ่านตรงจากโรงงานเลยเนาะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
เฉพาะเจ้าของบ้านที่ว่าจ้างผู้รับเหมาค่าแรงหรือว่า ผู้รับเหมา
ครับผม
ที่รับงานมาแล้วมองหาวัสดุอยู่
ครับผม ใช่
ตามนี้เลยครับก็
ครับผม
ไตไตรวิทย์นะครับไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างเนาะเบอร์โทรตามนี้เลยนะฮะเบอร์โทรตามนี้ผมขึ้นให้เลย
วัสดุวัสดุ อ่ามันจะมี ตามตามนี้ครับอ่านะครับ อ่าก็
นะครับ
ทักไลน์ทักเฟซมาได้ทักไลน์ทักเฟซมาก่อนได้
อ่า ก็ ถูกต้องครับพี่
สอบถามกันเบื้องต้นได้เพราะว่า
อ่า
สมัยทุกวันเนี้ยโซเชียลมันมันง่ายอยู่แล้วมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับผม อ่าถูกต้องครับ
คุยกันแค่ไลน์ก็จบแล้วครับเรื่อง
อ่า
เรื่องงานเรื่องของเรื่องสินค้าอะไรต่างๆเรื่องราคาเรื่องอะไร
นะฮะ อ่า ครับ
อยากจะดูสินค้าตัวไหนอะไรเงี้ยเราคุยกันแค่ทางไลน์แค่นั้นก็จบแล้วครับสมัยทุกวันเนี้ย
ถูกต้องครับ
เออมั่นใจได้ว่าอ่าครับผม
คืออย่างนี้ฮะ ถ้าเกิดว่าติดต่อมาทางผมเนี่ย
อืม
ผมอาจจะอธิบายไม่ไม่ชัดเจนพอเหมือนพี่เขาเนาะ
ครับผมเพราะว่าเพราะว่า
วันนี้ก็มีโอกาสที่พี่เข้ามานั่งตรงนี้นะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะมีอะไรโทรหาเขาเบอร์โทรผมขึ้นให้แล้วนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งช่องทางนะครับพี่จอน
ครับ ครับ
ในเมื่อเราทำงานมากๆเลยพี่
ครับ
ความเจ็บความป่วย
ครับ
เราไม่สามารถจะรู้เลยเลยว่าเราจะป่วยวันไหนจะเจ็บวันไหน
อ่าครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างพวกเราเนี่ยพี่เขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำ
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ
ครับ
เวลาเรา
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยและอาการหนักๆเนี่ย
ครับ
เนอะยอดเงินที่เราจะไปโรงพยาบาล
ครับ
ถ้าไปโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลดีโรงโรงพยาบาลรัฐดีนะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีเพียงแต่ว่าบางครั้งมันมันอาจจะ
ครับ อ่ะคือคนใช้บริการเยอะ
ไม่ทันเหตุการณ์ อ่า
ครับผม
คนใช้บริการเยอะนะครับสำหรับเนาะแต่คราวเนี้ยถ้าเราอยากจะคล้ายๆว่าญาติพี่น้องเราลูกเราหลานเราเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เราต้องการส่งมาโรงพยาบาลเนี่ยเราก็อยากให้ให้ไวเลย
ให้ไวแล้วก็ให้โรงพยาบาลอ่ะดูแลให้ดีที่สุด
อ่า ถูกต้อง
ดูแลให้ทันท่วงทีในช่วงเหตุเกิดเฉพาะ เคสนั้นนั้นนั้นไปครับผมครับครับ
อ่าถูกต้องพี่ เนาะอย่างที่หลาย ๆหลาย
ครับ
ๆ ท่านหรือว่าเอาความเป็นจริงเลยพวกเรารู้เห็นอยู่เนี่ย
อ่าครับ
คือลูกเราป่วยอย่างผมเนี่ย
อ่าครับ
เข้าโรงพยาบาล
ครับ
เฮ้ยทำไมหมอไม่รับ
อ่าครับ
ไปรักษาเอาไปตรวจโน่นนี่นั่น
ครับ
คือหนึ่งเลยเขาต้องทำตามขั้นตอนถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะข้ามขั้นตอน แต่เราไม่มีตังค์อะทำไง
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นผม
ต้องมีหลักประกัน
อ่ามีหลักประกันแต่คราวนี้ผมมีสิ่งดีๆให้เลือก
ครับ ครับ
นะครับ เออเขาเรียกว่าเจ๊ผมคนเนี้ย
อ่าครับ
เอาง่ายๆเลยมเหสีพี่ตุ๋ยดอกกระโดน
ครับผม
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
เป็นเขาเป็นเขาเป็นระดับผู้จัดการ
ประกันชีวิตแล้วกัน ถูกต้องครับผู้จัดการภาคเลย
ของพูดชื่อบริษัทเลยเมืองไทยประกันชีวิต
ถูกต้องครับ
เออ
ผมทำอยู่ ผมก็ทำอยู่นะพี่จอก็ทำอยู่นะฮะ
เออ ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเขาเรียกว่า จะปรึกษาเรื่องไหนเรื่องไม่เกี่ยวกับประกันชีวิต ไม่เกี่ยวกับประกันสุขภาพตัวผมเองทำประกันสุขภาพ
ครับ ครับ
ประกันรถอะไรเขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับรถอ่ะเขาก็ทำ
ครับ ครับ ประกันภัยรถยนต์
อ่าอันนี้ผมอาจจะอธิบายไม่ไม่ได้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นผมขึ้นเบอร์โทรให้เลย
อืม อ่าก็ก็ต้องก็ต้องให้เขาให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเลย
อ่า
ให้เจ๊เขาดูแลเด้อแทนเลยโดยที่ว่า
ถูกต้องครับเจ๊เจ๊
ถ้าท่านมีความประสงค์ที่ว่าจะทำตรงนี้ก็ปรึกษาตามเบอร์โทรที่ทางเราจะลงให้
อ่ะ ครับพี่
ครับผม
อ่ะอย่าลืมนะครับสนใจไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างก็ไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างหรือว่า
ครับ ครับ ครับผม อ่า บริการ
ต้องการจะทำประกันชีวิตสักอย่างหนึ่งหรือว่า
การการที่ว่าทำประกันชีวิตเนี่ยมันมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
มันเป็นการบังคับให้เราเก็บเงิน
อ่าออม
ไว้ใช้ในอนาคต
ออมเงินอ่า
อ่าสมมติว่าเราเราทำประกันในวงเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ครับ
หนึ่งแสนบาทเนี่ยเราฝากแค่เดือนละพันกว่าบาทอะ
อ่า
ไปประมาณห้าปีสิบปีแล้วแต่อ่าสัญญาตัวนั้นๆแล้วทีนี้
ถ้าเราไม่ตาย
พอพอไม่ประโยชน์ของมันตอนที่ว่าเรายังไม่ตายอ่ะ
<laughs> อ่าอ่า
ก็คือก็ก็ได้ใช้ตรงนี้สมมติว่าเหตุเกิดภายในสามปีที่เราทำประกันไป
ครับ
ประกันเขาก็จะไปดูแลเขาจะจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้แต่ถ้าคนที่ไม่มีประกันอ่ะ
อ่า ครับ
ไม่สามารถที่จะดูแลตรงนี้ทันท่วงทีได้เลย
อ่า
อ่านี่คือประโยชน์ที่หนึ่งประโยชน์ที่สองก็คืออนาคตเราก็จะมีเงินเก็บเป็นก้อนหนึ่ง
นะครับ เดี๋ยว
นั่นแหละครับนี่คือประโยชน์ของ
อันนี้อันนี้สปอน
ประกันชีวิตครับ
สปอนเซอร์ผมเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับแต่
ครับ ผมมีความรู้เรื่องนี้เพราะว่าผมเคยเป็นตัวแทนมา
เขาเป็นความรู้ เอาเหรอ
ผมเคยเป็นผมเคยเป็นตัวแทนพวกนี้มาประสบการณ์ชีวิตผมมันมีเยอะครับ
ว่าไงว่าแล้วไงนะครับเพราะว่าแหมรู้รู้ทุกเรื่องเลย
ผมมีประสบการณ์ชีวิตเลย
อ่านะครับ อ้าวเราไม่ว่ากันนะครับ
คนเรามันต้องเรียนรู้กันหลายๆอย่างครับเพราะว่าการใช้ชีวิตมึงถึงถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้
อ่า ครับพี่
ครับผมครับ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยเนาะ
ครับ
คลิปเราที่เราคุยกันอยู่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ
ครับ ครับ
ไปติดตามชมได้ทั่วประเทศทั่วโลกเลย
อ่าครับ ครับ
บ้านนี้ดีชาแนลนะครับ
กดไลค์กดแชร์
อ่ากด subscribe หรือว่า
กด subscribe
ท่านใดสนใจที่จะหาผู้รับเหมา
กด subscribe แล้วหัวขามีไหมครับเขามีไหมเขาจะมีหรือยัง
ไม่มีแล้วตอนนี้ค่ะนะฮะหรือว่าเราเอ่อท่านใดหลาย
อ๋อ
ๆ ท่านรู้อยู่นะว่าผมเปิดบริษัทรับสร้างบ้านอยู่
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าต้องการผมจะไปสร้างบ้านเนี่ย
ครับ
ผมยินดีเลยหรือว่าท่านใดที่จะสร้างเออจะจ้าง
ครับ
ผู้รับเหมา
ครับ
เป็นค่าแรงหรือว่าเจ้าของบ้านจะจ้างผู้รับเหมาเป็นค่าแรงหรือผู้รับเหมาที่ได้งานมาแล้วอยากหาวัสดุก็ตามนี้เลยครับ
ครับผม อยาก อยากซื้อเอง
อ่าได้เอง
ก็คือเฮ้ยผมผมไม่จ้างช่างให้ช่างหาของให้หรอกเดี๋ยวผมหาของเอง
อ่า อ่า
ผมจะได้ของถูกอ่ามาเลยเข้าเข้าเข้ามาเลยครับ
ครับผม ไตรวิทย์วัสดุก่อสร้าง
อ่าครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยก็จะมียินดีที่จะแนะนำ
อ่ะ ครับพี่นะครับ
ยินดีที่จะเสนอราคาให้ให้คุณไปเทียบกับราคาท้องตลาดราคาที่ไหนก็ได้ที่แบบเขาเป็นห้างใหญ่ๆ
อ่ะ ครับ
มาเปรียบเทียบกันได้ว่า ของผมถูกไหม
ถูกต้องครับ
กับของเขาถูกไหม
พี่จอร์จเดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำปะนั่งหน่อยเพราะว่า
อ่า อืม
เนี่ยสปอนเซอร์ตัวตัวใหม่แต่ว่าเรายังไม่ได้ เปิดเผย
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยคุยใช่ไหม
อ่าครับ
โอเคงั้นคุยได้เลยครับก่อนจะจบคลิป
อ่ะนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่จอนด้วยเนาะ
ครับผม
ที่เสียสละเวลามา
ครับผมครับครับ
มันเวลาไม่ได้มีง่ายๆนะครับที่จะได้มานั่งคุยกันตรงนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ต่างคนต่างมีงานนะครับ
ครับผมครับ
ผมก็ไม่ได้ทำแค่ YouTube อย่างเดียวผมหลักๆเลยผมทำก่อสร้างเนาะ
อ่ะครับ
เปิดบริษัทรับเหมาสร้างบ้านอยู่
ครับ
รับเหมาก่อสร้างนะครับพี่จอนนี่ก็เป็นเขาเรียกว่า
ครับ
เขาเรียกอะไร
อ่า คู่หูคู่หู
กู
คู่หูก็ได้ครับง่ายๆอ่า
อ่าวัสดุต่างๆนะครับก็ต้องหาพี่จอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้พี่จอนฝากอะไรหน่อยนิดนึงไป
อ่าครับผมอ่าครับ ครับผมก็ฝากติดตามที่จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปจนมาจบคลิปเราคุยเรื่องพวกนี้ให้ให้ฟังหมดแล้วว่าเราเป็นใครยังไงมายังไงอะไรเนี่ยครับทำธุรกิจอะไรครับ
คือหลายๆ ถูกต้องพี่หลายๆท่านเนี่ยด้วยด้วยความเขาเขาเข้าใจเราแหละเนาะ
ครับผม อ่า ครับครับผม
เราอาจจะคุยเยอะไปหรืออาจจะคุยน้อยไปแต่เขาเข้าใจเราว่าเออพี่อ่ะเพราะว่าผมโปรโมท
ครับ อืม
สินค้าของพี่เนี่ยมาหลายคลิปแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับไตรวิทย์วัสดุก่อสร้างเบอร์โทรตามนี้
ครับ ครับ
สำหรับ อี พี นี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม